เอาเนาะ มื้อนี้คนหมานเฮาก็สิพาทุกคนมาแต่งกินเนาะ มื้อนี้เฮาได้สัตว์ป่ามาตัวหนึ่งเนาะ เฮาก็จะมาเตรียมอุปกรณ์เนาะ สำหรับเครื่องหอมก็มีหัวสิไค ใบขี้หูด แล้วก็ข่าเนาะ ที่เฮาจะเตรียม ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ทับทับทับหัวสิไคเพื่อไปใส่หม้อเนาะ เอาลงไปเลยเนาะ ค้างหม้อไว้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาเกียมเนาะ อันนี้แม่นสัตว์ป่าที่เฮาเว้าเนาะ นั่นก็คืองูสิงเสือเนาะ ทำอิดก็ตัดหัวมันทิ่มเนาะ เฮาได้มาโอ้โตบักใหญ่เนาะ ประมาณเมตรปลายนี่แหละ แล้วก็ทำการผ่าท้องมันเนาะ เพื่อจะเอาเครื่องในออกมาต่างหากเนาะ ก็ซอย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  มีดผ่าก็บ่อยากเข้าปานใด ก็เฮ็ดให้งูมันก็โตใหญ่คักอะลีเนาะ หาตับหาไตหาไส้หาบีมันออกมาคักๆเนาะ เพื่อจะเฮ็ดให้มันสะอาดที่สุดเนาะ งูสิงเสือนี่ก็ถือว่าอาหารอันโอชะเนาะ หากินยากก็ได้เดี๋ยวนี้ เพื่อสิได้มานี่ก็บ่แม่นของง่ายเนาะ หลังจากนั้นก็ดึงฮีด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 ใส่มัน โอ้ ความมันความหยัง มีไข่พร้อมเนาะพี่น้อง พุดไข่มันกำลังไข่อ่อนๆพอดีแซ่บเนาะ แล้วก็ตัดเป็นท่อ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 น พอดีจีกพอดีกับเนาะ บ่ให้ท่อนยาวเกินไปเด้อ มันสิญาดกันเวลากิน ตัดตอนพอดีส่ำสองข้อมือนี่แหละเนาะ จีกมันจะง่าย งูสิงตอนนี้ก็ยังกำลังมันเนาะ ไข่เต็มท้อง โดยเฉพาะกกหางของมันนี่มันแซ่บอีหลีเนาะ กกหางก็ส่ำโป้มือแล้ว หลังจากตัดเรียบร้อยแล้วก็มาตัดหาบีหาเครื่องในมันเนาะ ล้างทำความสะอาดคักๆ เวลาไปสดกินมันจั่งแซ่บเนาะ อันนี้เป็นบีของ แล้วก็ตัดเป็นตอนเป็นตอน อันนี้มันตับมันเนาะ งูสิงนี่ตับยาวเนาะ เป็นศอกพู้นแหละ เห็นบ่ไข่มันเนาะ เหลืองอำแท้มอยู่นี่ พุด พอดีแซ่บเนาะ เวลาต้มสุกๆแล้วผงๆ หลังจากที่เราตัดเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็เตรียมเอาไปลงใส่หม้อเนาะ ก่อนที่ต้มสิแกงก็ต้องใส่เครื่องหอมก่อนเนาะให้มันดับกลิ่นคาวเนาะ อันนี้ก็แม่นต้มงูเนาะรอท่าแต่มันฟดเนาะให้มันสุกแล้วค่อยตักไป แต่ว่าขาดสิ่งหนึ่งบ่ได้เนาะก็คือส้มเนาะอันนี้แม่นจะใส่ส้มใบมะขามอ่อนเนาะหลังจากมันสุกแล้วเนาะเราก็มาเฮ็ดซั่วเนาะเอาซี้นงัวเออซี้นงูมาจีกๆๆๆเนาะแล้วก็ใส่ข้าวคั่วใส่มะเผ็ดใส่หอมเนาะแล้วก็เอาอันนี้แม่นน้ำซุปซั่วเนาะแล้วเราก็ใส่ตอนงูลงไปเนาะหอมถ้วยๆเนาะก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับซั่วงู